ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อพิธีคัดเลือกมาถึงเจียงวู่เฉิงก็ทำความเข้าใจเสร็จสิ้นในช่วง3 ปีของการทำความเข้าใจร่างทั้งสองของเขามีความเข้าใจที่ดีต่อผนึก9ดินแดนและค่ายกล9สวรรค์รูปแบบที่2เมื่อเข้าสู่ขอบเขตเริ่มต้นในรูปแบบที่สองของค่ายกลดาบเก้าสวรรค์เจียงวู่เฉิงก็ใช้มันได้อย่างง่ายดายด้วยความสามารถที่น่าหวาดหวั่นสำหรับผนึกเก้าดินแดนในแผนที่แม่น้ำภูเขา มันได้ปลดปล่อยพลังอันยิ่งใหญ่ร่วมกับแผนที่ทักษะลับนี้เต็มไปด้วยพลังอันท่วมท้นมากกว่าที่เจียงหวู่เฉิงเคยเห็นมาก่อนเจียงวู่เฉิงสามารถตีความได้เพียงกระบวนท่าแรกเท่านั้นแต่เขายังไม่สามารถใช้มันได้เขาไม่ได้รับโอกาสให้ขับเคลื่อนแผนที่แม่น้ำภูเขาเนื่องจากมันใช้พลังลมปราณมากเกินไปช่วงเวลาเช้าตรู่เจียงวู่เฉิงนั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้องประชุมพร้อมกับคนทั้งสามสองคนเป็นสหายสนิทของเขาหวางหยวนและหยางจู่ซวนหยางจู่ซวนอยู่บนเกาะเรดบัตก่อนหน้านี้แต่เขารีบมายังพระราชวังเพื่อช่วยเหลือเจียงวู่เฉิงในตอนแรกที่เห็นหยางจู่ซวนราชาหนอนจันทรากอตไม่ได้ที่จะอุทานออกมารัศมีจักรพรรดิที่น่าทึ่งช่างเป็นสายเลือดชั้นสูงด้วยความช่วยเหลือของจักรพรรดิเซียวหยางจูซวนเคยได้รับมรดกทางสายเลือดไม่น่าแปลกใจที่เขามีสายเลือดชั้นสูงเขาก้าวหน้าอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและติดอันดับต้นๆของขอบเขตอนันต์หากเขาระเบิดสายเลือดออกมาได้อย่างสมบูรณ์เขาอาจจะมีความแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับปรมาจารย์เต่า ผู้อาวุโสในชุดคลุมสีเทาก็นั่งอยู่ท่ามกลางพวกเขาอย่างเงียบเชียบผู้อาวุโสชุดเทาปิดตาลงเล็กน้อยเขากระพริบตาสองครั้งและทำซ้ำเขาดูเหมือนท่อนไม้เขาคือปรมาจารย์โอสถหัวเฉงอาจารย์ของหวางหยวนและเป็นปรมาจารย์โอสถที่ได้รับการยอมรับในโลกโบราณปรมาจารย์โอสถคนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้แนะนำเจียงวู่เฉิงในพิธีคัดเลือกร่างทั้งสี่รอรับแสงอรุณโดยไม่ได้พูดอะไรพวกเขาเฝ้ารอไม่นานดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าและแสงแดดสีดอกกุหลาบแรกแย้มส่องมายังพระราชวังโบราณทั่วทั้งพระราชวังตื่นขึ้นเสียงระฆังดังขึ้นทีละครั้งอย่างก้องกังวานเสียงนั้นดังก้องไปทั่วท้องพระโรงภายในห้องประชุม คนทั้งสี่ลืมตาขึ้นและมองไปที่หน้าต่างในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเจียงวู่เฉิงลุกขึ้นยืนช้าๆรอยยิ้มเย็นชาของเขาอ่อนลงเมื่อเขาเห็นแสงแดดที่ส่องประกายไปกันเถอะทุกคนต่างลุกขึ้นยืนหลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางไปยังสถานที่จัดพิธีคัดเลือกในเวลาเดียวกันในสถานที่อื่นๆของพระราชวังผู้เชี่ยวชาญจากกองกำลังต่างๆของโลกอนันต์ก็ออกเดินทางเช่นกันผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากรีบพุ่งไปที่ลานโล่งใจกลางพระราชวังเหมือนดั่งตัวต่อที่ส่งเสียงหึ่งหึ่งเมื่อเจียงวู่เฉิงและอีกสามร่างมาถึงผู้คนมากมายก็รออยู่ที่นั่นอย่างใจจดใจจ่อผู้คนจำนวนมากเจียงวู่เฉิงกล่าวพร้อมกับมองฝูงชนบนพื้นมีผู้คนมากมายจากบริเวณใกล้เคียงมีคนหลายล้านคนทีเดียวหวางหยวนตะลึกกับฉากตรงหน้าผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันในที่แห่งนี้ทุกคนที่เข้าร่วมพิธีคัดเลือกมีความสามารถและหลายคนมีความโดดเด่นโชคดีที่ราชองครักษ์ของถังแห่งตะวันออกส่งสมาชิกทั้งหมดพวกเขารักษาความสงบด้วยองครักษ์อินทรีโลหิตผู้เชี่ยวชาญระดับปรมาจารย์เต๋าบางคนยังคอยดูสถานที่จัดงานจากมุมสูงมันเป็นผลให้ลานโล่งปลอดภัยสำหรับทุกคนภูเขาโลหิตข้าให้แนะนำเจ้าไปเมื่อ2 วันก่อนตามที่ท่านร้องขอข้าได้ชื่อเจียงวู่เฉิงปรมาจารย์โอสถกล่าวขอบคุณมากท่านปรมาจารย์เจียงวู่เฉิงพยักหน้าเล็กน้อยเพราะเขาต้องการจะแต่งงานกับเล้งรู่เฉิงอย่างยุติธรรมเขาจึงจำเป็นต้องใช้ชื่อจริงของเขาแม้ว่ามันจะทำให้เกิดปัญหามากมายแต่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับมันไม่เร็วก็ช้าเนื่องจากตระกูลเซี่ยทรงพลังอย่างมากพวกเขาควรจะได้รับรายชื่อผู้เข้าร่วมพิธีพวกเขาจะต้องประหลาดใจอย่างแน่นอนที่ได้เห็นชื่อของข้าในใบรายชื่อเจียงวู่เฉิงกล่าวพร้อมกับหัวเราะในใจเขาฆ่าเซี่ยหยานที่เป็นประมุขน้อยคนที่สองของตระกูลเซี่ยผู้คนในตระกูลเซี่ยค้นหาเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่พวกเขาก็ไม่พบอะไรคราวนี้หากพวกเขารู้ว่าเขากล้าที่จะเข้าร่วมพิธีคัดเลือกนี้และแข่งขันกับเซี่ยหมางพวกเขาจะต้องให้ร้ายต่อชื่อของเขาอย่างแน่นอนทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นข้างๆเจียงวู่เฉิงสวัสดีศิษย์พี่ใหญ่เจียงวู่เฉิงทักทายเขาศิษย์พี่ใหญ่ของเขาเสวียหลิงเทียนข้านำของขวัญสมรสมาให้เจ้าศิษย์น้องเสวียหลิงเทียนกล่าวพร้อมกับยื่นแหวนมิติให้เขานี่คือเจียงวู่เฉิงยิ้มและรับมันมาเขาเห็นรอยยิ้มลึกลับบนใบหน้าของเสวียหลิงเทียนซึ่งมันได้กระตุ้นความอยากรู้ของเขา ของขวัญคืออะไร เจียงวู่เฉิงโดยมองเข้าไปในแหวนมิติด้วยความอยากรู้และคาดหวัง เมื่อเขาเห็นอย่างชัดเจนว่าของขวัญคืออะไร เขาและกู่คิงก็กระทืบเท้าอย่างฉุนเฉียวเป็นไปได้ยังไง เจียงวู่เฉิงกล่าวด้วยเสียงตื่นตระหนกพร้อมกับจ้องมองไปที่แหวนมิติด้วยความตกใจ สัตว์ประหลาด อาจารย์ของเจ้าคือสัตว์ประหลาดอย่างแท้จริง เจียงวู่เฉิง กู่คิงคำราม เขาได้สิ่งเหล่านี้มาได้อย่างไร เขากลั่นมันด้วยตัวเอง เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ สัตว์ประหลาด อาจารย์ของเจ้าคือสัตว์ประหลาด เสียงคำรามของกู่คิงดังขึ้นภายในใจของเจียงวู่เฉิง เจียงวู่เฉิงเองก็รู้สึกเช่นเดียวกับมัน น่าหวาดหวั่นเขาถึงกับตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว เขาตกตะลึงอย่างมากกับของขวัญที่อาจารย์มอบให้แก่เขา และเขาเชื่อว่าใครที่ได้เห็นก็ต้องตกตะลึงเหมือนกับเขา ท้ายที่สุดแล้วของขวัญชิ้นนี้มันน่าตกใจและน่าทึ่งอย่างมากเจ้าคิดเช่นไรบ้างศิษย์น้อง เสวี่ยหลิงเทียนถามโดยมองไปที่เจียงวู่เฉิงด้วยความสนใจ เขาเห็นของขวัญชิ้นนี้ก่อนหน้าและค่อนข้างจะประหลาดใจในเวลานั้นเจียงวู่เฉิงสูดลมหายใจเข้าและพยายามเก็บกลั้นความตกใจอย่างมาก จากนั้นเขาก็พยักหน้า ด้วยของขวัญชิ้นนี้ ข้าจะไม่กลัวสิ่งที่ตระกูลมีอยู่ในมือ แม้ว่าพวกเขาจะนำทุกอย่างที่หามาได้ออกมา ฮ่าฮ่า เสวี่ยหลิงเทียนหัวเราะ ไม่ต้องกังวล ตระกูลเซี่ยจะไม่โง่พอที่จะนำของที่มีทั้งหมดออกมา แม้ว่าพวกเขาต้องการที่จะสมรสก็ตาม ของขวัญนนั้นได้ถูกเตรียมพร้อมและที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวของเจ้าแล้วข้ารู้ เจียงวู่เฉิงพยักหน้าอีกครั้ง ภูเขาโลหิตสหายข้าถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องเปิดเผยตัวตน ปรมาจารย์โอสถมองเข้ามา น้องสามอาจารย์ของข้าบอกให้ข้าแจ้งเจ้าว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว ไปเถอะ หยางจู่ซวนกล่าวพวกท่านสามารถไว้วางใจได้ข้าเจียงวู่เฉิงเคยทำให้ใครผิดหวังมาก่อน ไม่ต้องพูดถึงว่าครั้งนี้เป็นเรื่องของชีวิตข้า เขากำมือแน่นพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า ก่อนที่ทุกคนจะรู้ตัวเขาก็เคลื่อนตัวไปยังจุดศูนย์กลางของลานโล่ง เราเองก็ต้องไปเช่นกันปรมาจารย์กระบี่โลหิต ปรมาจารย์โอสถกล่าว เขามองไปที่เสวี่ยหลิงเทียนพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง ตกลง เสวี่ยหลิงเทียนนบยักหน้าเล็กน้อยแต่สายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่เจียงวู่เฉิง จากนั้นเขาก็หยิบตราออกมาด้วยมือของเขา เราควรจะอธิษฐานขอให้พิธีคัดเลือกผ่านไปด้วยดี มิฉะนั้น เสวี่ยหลิงเทียนมองไปที่ตราในมือด้วยใบหน้าที่น่าหวาดกลัว ลานโล่งขนาดใหญ่ขยายออกไปหลายร้อยไมล์มันเพียงพอที่จะรองรับผู้คนหลายร้อยล้านคนที่ขอบของลานโล่งได้รวบรวมผู้คนนับล้านที่มาชมพิธีคัดเลือกแต่มีเพียงไม่กี่ร่างที่อยู่ตรงกลางลานโล่งทั้ง10คนล้วนเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่เหล่าผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้และในบรรดาผู้คนเหล่านี้ส่วนใหญ่ได้สร้างชื่อเสียงของพวกเขาให้เป็นที่รู้จักในโลกอนันต์อยู่แล้วเจ้าเห็นชายหนุ่มในชุดสีขาวหรือไม่ เขาไม่ใช่ตงหยางชงจากตระกูลตงหยางงั้นหรือ ตงหยางชงเพิ่งจะบ่มเพาะมาไม่ถึงหมื่นปี แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่จุดสูงสุดของขอบเขตอนันต์ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีพรสวรรค์บางทีเขาอาจจะเป็นรองเซี่ยหมางอยู่เล็กน้อย นอกจากนี้ตระกูลตงหยางยังมีภูมิหลังที่ยอดเยี่ยม พวกเขาเป็นรองเพียงตระกูลเซี่ยในถังแห่งตะวันออกเท่านั้น ดูเหมือนว่าตงหยางชงผู้นี้มีโอกาสอย่างมากที่จะได้เป็นบุตรเขยของจักรพรรดิ ข้าเคยเห็นชายผมยาวที่มีสีหน้าเย็นชาผู้นั้น เขาคือศิษย์ส่วนตัวของเจ้าวังทะเลลึกชื่อของเขาคือหลี่เทียนโจวอัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่และเขาเป็นที่รู้จักในโลกอนันต์เมื่อหลายปีก่อน เจ้าวังทะเลลึกเจ้าว่าไงนะ เขาคือปรมาจารย์เต่าผู้ยิ่งใหญ่ที่แม้แต่จักรพรรดินีเล้งยังนับถือตอนนี้เขาเป็นเจ้าเหนือหัวในโลกอนันต์พร้อมกับพระราชวังทะเลลึกที่เขาก่อตั้งขึ้น นั่นคือกูยี่ศิษย์ส่วนตัวของผู้อาวุโสเดดวูด ข้าได้ยินมาว่าเขาเป็นเด็กกำพร้าและถูกรับเลี้ยงโดยผู้อาวุโส อัจฉริยะรุ่นเยาว์เหล่านี้ได้รับการยอมรับจากผู้ชม เพราะพวกเขาทุกคนล้วนมีเบื้องหลังที่แข็งแกร่งพร้อมกับพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมแต่แน่นอนว่าในบรรดาชายหนุ่มเหล่านี้มีใครบางคนที่ไม่มีใครรู้จักและไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน เจียงวู่เฉิง เจียงวู่เฉิงสวมเสื้อคลุมสีแดงโลหิตที่ทำจากชุดเกราะเสวียหลิง ที่หลังของเขาสะพายดาบภูเขาโลหิตชายหนุ่มยืนกอดอกและหลับตาอยู่ตรงนั้น เจียงวู่เฉิงดูไม่แยแสแม้ว่าสายตาของผู้ชมจะมองมาที่เขาเป็นครั้งคราว ชายคนนั้นเป็นใคร ข้าไม่รู้แต่เขาได้รับคำแนะนำจากปรมาจารย์โอสถปรมาจารย์โอสถเขาคือผู้ปรุงโอสถอันดับต้นๆของโลกอนันต์ น่าประทับใจอย่างมากแต่เรามีความเข้าใจในความแข็งแกร่งของเขาเล็กน้อย บางครั้งมีคนพูดถึงเจียงวู่เฉิงเพียงเล็กน้อย เพียงแค่นั้น ร่างหลายสิบพุ่งเข้ามาจากช่องว่างด้านนอก ออร่าที่แผ่ออกมาจากร่างเหล่านี้แข็งแกร่งมากจนดึงดูดทุกสายตาของผู้คนในที่แห่งนี้ ตระกูลเซี่ย คนจากตระกูลเซี่ย ตระกูลเซี่ยมาแล้วตระกูลผู้ปกครองในถังแห่งตะวันออกเกิดความปั่นป่วนไปทั่วลานโล่ง ร่างเหล่านั้นไม่มีความลังเล พวกเขาเดินตรงไปยังแท่นยืนขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่หน้าลานโล่งมีเพียงร่างเดียวเท่านั้นที่บินตรงไปยังลานโล่งที่อยู่ด้านล่าง ในไม่ช้าร่างนั้นก็มาถึงจุดศูนย์กลางของลานโล่ง ชายคนนี้สวมเสื้อคลุมผ้าไหมหรูหราและปล่อยผมยาวสลวยในอากาศอย่างอิสระเขามีใบหน้าที่งดงามราวกับว่าเขามาจากแดนสวรรค์ ด้วยรอยยิ้มบนมุมปากของเขามันแปล้วเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครอธิบายได้ออกมา ด้วยการปรากฏตัวของเขาความรู้สึกแปลกๆก็แพร่กระจายออกไป ทุกสายตาของผู้ที่มาร่วมงานหันมามองเขาทำให้เขากลายเป็นศูนย์กลางของโลกใบนี้ทันที เซี่ยหมาง เขาเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งในโลกอนันต์ อันดับหนึ่งในขอบเขตอนันต์เขายังเป็นคนที่ก้าวเข้าสู่ขอบเขตอนันต์โดยมีอายุน้อยที่สุดและเป็นผู้ถูกเลือกอย่างแท้จริง สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่เขาเซี่ยหมางถือเป็นตำนานของรุ่นเยาว์ในโลกอนันต์ แม้แต่คนอย่างตงหยางชงหลี่เทียนโจวกูยี่ก็จ้องมองไปที่เซี่ยหมางแท้จริงแล้วพวกเขาล้วนเป็นอัจฉริยะชั้นยอดที่แท้จริง แต่ช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขากับเซี่ยหมางนั้นชัดเจน เซี่ยหมาง เจียงวู่เฉิงกล่าวในที่สุดเขาก็ลืมตาขึ้นขณะที่มองไปยังเขา และบังเอิญกับที่ดวงตาของเซี่ยหมางมองไปรอบๆและบังเอิญสบเข้ากับดวงตาของเจียงวู่เฉิงทันที จากนั้นพวกเขาก็กลายเป็นศูนย์กลางของโลกทั้งใบ เซี่ยหมางเขามองไปที่เจียงวู่เฉิงและก้าวเดินอย่างช้าๆจากนั้นเขาก็ไปหยุดเมื่ออยู่ห่างออกไปไม่ถึง10 เมตร หลังจากนั้นเซี่ยหมางก็เงยหน้าขึ้นและมองตรงไปที่เจียงวู่เฉิง ดวงตาของเขาปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายที่เย็นชาเจียงวู่เฉิงผสานสายตาของเขาไปที่เซี่ยหมางอย่างสงบนิ่ง ดวงตาของพวกเขาผสานกันและเกิดการปะทะครั้งใหญ่ในความว่างเปล่า ดูเหมือนทั้งจักรวาลจะเงียบลงในคราวเดียวสำหรับทั้งเจียงวู่เฉิงและเซี่ยหมาง พวกเขามองไม่เห็นสิ่งรอบข้างได้ ในขณะนี้สิ่งที่พวกเขาเห็นคือกันและกัน ความรู้สึกเหมือนกับศัตรูคู่อาฆาต ฉากที่เป็นเอกลักษณ์นี้เป็นที่ประจักษ์โดยผู้ชมทั้งหมดบรรยากาศในลานโล่งปั่นป่วนเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นเป็นใครและทำไมเซี่ยหมางถึงสนใจเขานัก มีอัจฉริยะหลายสิบคนเข้าร่วมในพิธีนี้ ในหมู่พวกเขามีคนเก่งๆเช่นตงหยางชง หลี่เทียนโจวและกูยี่แต่เซี่ยหมางไม่สนใจพวกเขาและตรงไปที่คนไม่มีชื่อเสียง เขาเป็นใคร หลายคนสงสัยว่าเจียงวู่เฉิงเป็นเค้นจากนั้นที่ใจกลางของลานโล่งมีชายสองคนยืนเผชิญหน้ากันจู่ๆเซี่ยหมางก็เปิดปากพูดขึ้น ข้านั้นมีน้องชาย พี่น้องของข้า เซี่ยหมางพูดเสียงต่ำแต่คำพูดของเขาก็กระจายออกไปมันทำให้ทุกคนได้ยินอย่างชัดเจน เขาตายลงด้วยน้ำมือของข้า เจียงวู่เฉิงพูดอย่างไร้อารมณ์ เขาไม่ได้หลบเลี่ยงคำถามแม้แต่น้อย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ